ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนนะครับการสร้างแอนิเมชันนะครับด้วยโปรแกรม Flash นะครับผม วันนี้เราจะมาสร้างรถวิ่งนะครับ ก็คลิกขวานะครับ เลือก Document Property นะครับกำหนด Dimension นะครับเป็น พัน คูณ สามร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ ลืมลืมอีกแล้วนะครับ คูณ สามร้อยยี่สิบ โอเค ถูกต้องนะครับ โอเคครับ frame rate ก็ปกติเลยครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็คลิกโอเคนะครับได้มาแล้วนะครับ ก็ไปที่ Library นะครับ เลือกไฟล์ เลือก Import Import to Library นะครับก็รอโหลดสักครู่นะครับ หลังจากที่เรานำภาพมาใส่ใน Library แล้วนะครับ ก็ add นะครับ รูปภาพที่เราต้องการนะครับ เอามาให้หมดเลยนะครับนะครับ เอาเข้ามาให้หมดเลยปึ๊บนะครับ ฉากนะครับ ฉาก เราจะทำการสร้างฉากหลังก่อนให้ครบนะครับ เราก็ดึงเข้ามาใส่ได้เลยนะครับปึ๊บโอเคใส่ที่ layer หนึ่งตั้งชื่อว่า background แล้วกัน B G background นะครับ ตั้งชื่อว่า background ปรับให้ตรงนะครับ ปรับให้ตรงนะครับมาที่ถ้าไม่ตรงก็มาตั้งค่าใน position นะครับ and size ใส่แกน x แกน y คูณศูนย์กด enter นะครับ แล้วก็ตรงละ เอาสัก หนึ่งร้อย เฟรมหนึ่งร้อย เฟรมหนึ่งร้อย เฟรมนะครับ ก็คลิกขวา insert keyframe นะครับ เฟรมที่หนึ่งร้อยหนึ่งก็เปลี่ยนฉากไปก็ insert frame ไว้นะคลิกขวา insert frame นะครับทำไมคลิกขวา insert frame ครับ โอเค ก็ library ที่สองมาต่อ ฉากที่สองมาใส่ปึ๊บโอเคต่อกัน เหมือนเดิมนะครับ ปรับศูนย์ ศูนย์โอเค ก็เอาร้อยเฟรมเหมือนกันก็เป็นสองร้อยสองร้อย insert keyframe ปึ๊บ โอเค รถเราจะวิ่งหลายเฟรมมากเลยนะครับสองร้อย นี่ก็สามร้อยไปเลยนะครับ อ่าอย่าลืม keyframe ตรงนี้ด้วย insert frame ก่อน ปึ๊บให้มีตำแหน่งก่อนนะครับให้มีตำแหน่งก่อน แล้วก็ เอารูปที่สามมาใส่ ลากใส่เข้าไปปึ๊บ ตรงไหม โอเคตรง ก็ insert ไปที่สามร้อย ขอ insert keyframe ปึ๊บ ลองรันดูก่อนปึ๊บ ครับก็ เปลี่ยนฉากไปแล้วนะครับเปลี่ยนฉากไปแล้ว ตามที่กำหนดไว้นะครับอ่าโอเค นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ ปึ๊บ โอเคครับ ต่อไปนะครับเมื่อได้ฉากที่ต้องการแล้วก็ ให้สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ new layer นะครับ เราจะนำรถนะครับตัวรถเข้ามา ในตรงนี้นะครับ นำ body ตรงนี้ใส่เข้ามา ตั้งชื่อว่า body แล้วกันตัวรถ body body นะครับโอเค เอารถเข้ามาใส่เข้าไปนะครับ ปึ้งโอ้ใหญ่มากเลยใช้คำสั่ง free transform นะครับย่อ ย่อรถลงมา โอเคครับ รถก็ต้องวิ่งออกจาก ข้างนอกนะครับเข้ามาข้างใน โอเค นี้ นี่เป็นรถของเราครับ อ่าโอเครถเสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อไปล้อครับล้อ โอเค ล้อก็ ตั้งชื่อว่าขาแล้วกันนะครับ อืม นะครับ ล้อนะครับล้อโอเคเรา ก็เอาคาตัวนี้เข้ามาล้อนะครับดึงเข้ามาครับ ปึ๊บโอเค ในส่วนของรถตัวรถกับ background ให้ล็อกไว้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อป้องกันการ เคลื่อนย้ายนะครับ ใช้คำสั่ง free transform นะครับแล้วก็เลื่อน นะครับเลื่อนลงมาให้มันย่อลงมาให้มันเล็กลง ใส่เข้าไปโอเคครับล้อ ก็จะประมาณนี้อ่าโอเคใช้ได้ครับ ล้อเราจะมาสร้างให้มันหมุนนะครับให้มันหมุนกัน ให้ล้อมันหมุนไปตาม ตัวรถ ที่เราตั้งไว้นะครับโอเคอย่างนี้ล้อ ก็ให้ทำการคลิกขวานะครับ เลือก convert to symbol นะครับ เลือกเป็น movie clip นะครับ เลือก registration นะครับ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ก็ตั้งชื่อได้นะครับ ล้อ ล้อรถ ล้อรถก็ได้ นะครับ ปึ้งนะได้มาแล้ว symbol นะครับ ก็ให้ ดับเบิลคลิกเข้าไปใน symbol นะครับ ในล้อรถ เราจะมาทำหมุนกันนะครับ ให้มันล้อมันหมุน ก็อาศัยเฟรมสัก สิบห้า เฟรมพอนะมันหมุน นะครับ ก็ คลิกขวานะครับในเฟรม insert keyframe นะครับ ในเฟรมนี้ ถึงเฟรมที่เฟรมที่สองเฟรมที่สิบสี่ ตรงนี้ก็ คลิกขวา create classic tween นะครับ โอเคเสร็จแล้วได้แล้วนะครับ ระหว่างตรงนี้นะครับ ให้คลิกไปที่ property นะครับ rotate นะครับ tweening ตรงนี้นะครับ rotate ให้ปรับเป็น ซี ดับเบิลยู ปุ๊บ อ่า อย่างนี้นะครับ รถก็จะวิ่ง ก็จะหมุนแล้ว ล้อก็จะหมุน จากข้างหลัง เออ จากข้างหน้าไปข้างหลัง นะครับ หมุนแล้ว ซี ดับเบิลยู ปุ๊บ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  อ่า โอเค ก็กลับไปที่ซีนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ copy copy นะครับ ล้อ แล้วก็ คลิกขวา paste ล้อที่เราต้องการมาใส่อีกอันหนึ่งอัน อ่า อันนี้ มาใส่ข้างหลังเป็นล้อ ล้อข้างหลัง นะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็ทำการ นะครับ ปลดล็อกนะครับ ตัวนี้ ให้ ทำการ create classic tween นะครับ โดยการ insert keyframe เฟรมสุดท้ายคือเฟรมที่ สามร้อย insert keyframe นะครับ insert keyframe ทั้งสองเฟรมเลยครับ เฟรม car กับ body นะครับ แล้วก็ create classic tween นะครับ classic tween นะครับ ทั้งสองอันเลย ปึ๊บ classic tween โอเค ครับ ก็ทั้งสอง นี้นะครับ ให้คลุมดำ หรือว่าใช้ ตัวนี้นะครับ เลือก มันจะอยู่ที่เฟรมที่หนึ่งนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ โอเค เฟรมสุดท้ายนะครับ เฟรมสุดท้าย เลือกทั้งสองอันเลย นะครับ เฟรมสุดท้ายให้ทำการเลื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือฝั่งด้านนี้นะครับ ตัวล้อมาก่อนแล้วกันนะครับ ล้อมานะครับ เอ้ยเอาตัวรถมานะครับ มาอยู่ฝั่งนี้นะไม่ออกไปข้างนอกนี้นะครับ เลื่อนมันไปนะครับ อ่า ล้อด้วยนะครับล้อด้วย ล้อด้วยนะครับเอามา ฝั่งนึง นะครับ ลองมาดูพรีวิวกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ปึ๊บอ๋ออ่ารถก็จะวิ่งไป ตามเฟรมที่เรากำหนดนะครับ เออไปโอเค อ่า ไปแบบช้าๆจัดให้มันดูสวยงามอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ตรงนะครับมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เลื่อนๆ โอเคลองดูอีกรอบนึงนะครับ เออแต่วิ่งไปแล้วนะครับล้อรถก็จะวิ่งไปตาม เนื้อฉากหลังก็เปลี่ยนไปนะครับ ตามที่เรากำหนด โอเคครับอันนี้ก็คือตัวอย่างวิธีการสร้าง นะครับผลงานนะครับการทำล้อรถแล้วก็รถหมุนนะครับ สามารถหมุนได้นะครับโดยใช้คำสั่ง นะครับ create classic tween นะครับในโปรแกรม Adobe Flash นะครับ อ่า ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ